อัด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 โอ้ยใส่หมับอ่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้ยพ่อควรได้กิน
ใส่หมับ โอ้ยเคี้ยวได้แล้วเนี่ยมา
กลัวติดคอ
เออ มับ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  พวกมึงนี่
เฮ้ยใหญ่เกินไป แสง
ฮะ
ทำไงดีวะ
อะไร
มันใหญ่เกิน
เดี๋ยวมันก็แดกดูได้ละ
ไม่กลัวมันเคี้ยวแม่เลย
นี่น้องกินข้าวน่ะ
แล้วฟุกกินอะไร
เห็นไหมน้องกินข้าวอยู่
แล้วฟุกกินอะไรฟุก
เอ๊ะ เอ๊ะ น้องกินข้าวไหม มึงอ่ะ เออ เนี่ยพอหัวชนกันก็จะแห่ละ มึงเนี่ย
รู้แล้วล่ะ เฮ้ยจะขู่กันทำไม
อันนี้ทำมาจากบ้านหรือซื้อมาเนี่ย
ทำ
ทำเอาเองเลยเหรอ
ก็ที่บอกว่าต้มมันนี้ไง
อ๋อต้มหมู
เฮ้ยไปแย่งเพื่อนกิน
แดก แดกเสร็จแล้วเปิดนี่มา
โอ้ยตัวนี้เกินไปแล้วพี่แสงเหมือนมันจะแตกอ่ะ
อะไรนะอ้วน
มันจะแตก
อ้วนไปอ่ะ
โอ้
เข้าไปรุมเลยมันไม่เหลืออะไรละ น้องมึงเล่นเกือบหมดละ